กลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั่นคือสนามที่หนึ่ง ส่วนสนามที่สองนั้น อยู่ที่ วัดจุฬามณี อำเภอบางบาน และสนามที่สาม หลัง ศาลากลางหลังเก่า ครับนะเป็น ไม่สนามที่สามนี่ใครจัดนะ ด็อกเตอร์หลง สนามกีฬากลางนี่ประธานดิ่ง ส่วนที่ ไม่ใช่ส่วน สนามที่บางบานนี่เป็นทีมงานวัดสระแก้ว กับอาจารย์ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่อาจารย์ศรีเมือง ไม่ใช่ อาจารย์ ที่เล่นมวยประจำนี่นะ อาจารย์สมโภช นะฮะ ผมนี่สงสัยจะอยู่ที่ ต้นทาง นะครับวันที่17นี่มี3ที่ จะรีบหนีไปไหนเรามวยยังไม่หมด ครับ ฮะ แม่ แม่ผมบอกว่าเหลืออีก2คู่นี่หมอปีตาสว่างเลยเว้ย เป่าเสียงหวานยับ หมอปีเรานี่ทำสถิติกินเนสบุ๊ก การเป่าปีไว้ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะ คืนเดียว57คู่ ก็เอาเป่ามาแล้วคนที่จัดเกินหนึ่งหัวนี่ถนนนี่แน่ นะ สงสัยจะต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งทรมานทรกรรมหมอปีเนี่ย รอบแรก53รอบหลัง57เนี่ย นะ ท่านประธานดิ่ง นะครับ และที่สำคัญที่สุดนี่คืออะไรไหม ถ้าจำแม่นนี่วัดตลาดเกียบ หมอปีโดนแตนต่อยยังจำได้อยู่ บอกแล้วอย่าไปล่อใบจานวัดตลาดเกียบหลวงพ่อเขา นะขลังยกที่หนึ่งครับ
โอ้ย
มายกที่หนึ่งครับ
นี่
โอ้คู่นี้นี่ รวดเร็วทันใจสบายเฮ้ เข้าหาด้านหน้าเททิ้ง
มั่นใจเว้ยมั่นใจเว้ย
มา ขยับเข้าไป หัวใจนะมันใหญ่เหลือเกินเพื่อนเอ่ย เหนือพยัคฆ์ ส.แสงมณีครับ กับจอมพลัง CK มวยไทย จอมพลังประกบในตบด้วยเข่าขวาเข้าไป ขยับโยกเดินหน้าเข้ามาเหนือพยัคฆ์ วางขวาครับเตะขวาถีบขวา มา จอมพลังต่อย เหนือพยัคฆ์ประกบตบด้วยเข่าขวาเข้าไป วางขวาเข้ามา มาขยับโยกเข้ามา เหนือพยัคฆ์ว่าไงจอมพลังว่าไงจอมพลัง จอมพลังต่อยด้วยขวาเข้าไป เหนือพยัคฆ์ประกบจอมพลังตบด้วยเข่าขวา ขวาขวาเลย หมดยก ฝ่ายแดงเหนือพยัคฆ์กับ น้ำเงินจอมพลัง ว่าจอมพลังนี่มันตัวน้อยครับ แต่ว่ามันสมชื่อครับพลังมันมี ยกที่สองแล้วครับดูหลัง สวนยกลูก เดินสิเดินสิ จอมพลังขยับโยกเข้าไป ขยับโยกไปจอมพลัง วางขวา ล็อกได้ตี ล็อกได้ตีโต้ มา
เอาดิเอาดิ
เหนือพยัคฆ์มาไงเหนือพยัคฆ์ มาต่อย เตะ ต่อย เตะเอามา แทงด้วยเข่าขวาเข้าไป เข้าประกบในครับ วางขวาต่อยที่บัด เหนือพยัคฆ์ต้องโยกเข้าใจ นั่นแหละครับใหญ่โดนเท มา ตี ขยับโยกเข้าไป โอ้เหนือพยัคฆ์ เจอจังหวะ ของจอมพลังเข้าไปนี่ มา หมดยกครับ
ไม่เป็นไรลิสกี้สู้เต็มที่ลูก ลิสกี้ใส่เต็มที่เลยนะ เกรงใจแล้วนะ
ยกที่สาม มาจอมพลังใกล้ๆเลย นั่นแหละครับ โอ้ จับโยนเททิ้งไว้เฮ้ย เหนือพยัคฆ์ ตี พลิก หมุน แต่จะเทไม่ได้ เหนือพยัคฆ์ขยับโยกเข้ามา ประกบในหักเทนี่ก่อน ขยับโยกเข้าไปจอมพลัง ทีบ ขยับเข้าไป ปีชาติกองลวงครับ จอมพลังยังคงเดินหน้าเข้าใจประกบตบที่เข่าขวาครับเหนือพยัคฆ์ก็ตอบโต้ในเข่าขวาเหมือนกัน ขยับโยกมาวางแข้งคนละดอกครับประกบหมุน ตี ตีเอาเด้ง กระตุกตี เอาหักล้มลงไป วางขว วาครับ ต่อโก หมดยกที่สามยกสุดท้ายแล้ว ฮะ ทางอื่นเขาเงียบหมดแล้วเหลือแต่พวกเรานี่เนี่ย กลางคืนมารับมานอนแล้วเป็นยังไง หวังได้ชูมือให้ ฝ่ายแดงครับนะฝ่ายแดง เป็นฝ่าย ชนะคะแนนไปครับ
ชูมือหน่อยชูมือหน่อยชูมือหน่อย
ดาลุก
ทางนี้ครับอาจารย์ทางนี้ครับอาจารย์
ศึก มรดก